สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาตามล่า skin Legendary อันใหม่กันเทพอัสนีรออยู่ใช่ไหมบอกก่อนว่าผมอะดองไว้หลาย patch มาก แล้วก็ตั้งใจเลยว่าถ้ามันมาใหม่เนี่ยเราจะเอาเว้ยเน่ทุกคนดูเป็น skin ตำนานเทพอัสนีนะครับ สีโคตรสวยเป็นสีแบบอมเขียวมรกตนิดๆซึ่งธรรมดามันก็เท่อยู่แล้วพอเป็น skin เนี่ยทุกคนดูนะโอ้ฉากการเข้าการเปิดตัวแม่งอลังการงานสร้าง ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่แม่งต้องได้นะครับ งบประมาณพอมีว่ะ ถ้าเปิด ID นี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดัน ID อื่นต่อนะครับ มีอยู่130,000 <laughs> ดูดิมี130,000ไม่ได้ก็บ้าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวก่อนอื่น พาไปดู พวกค่าความสัมพันธ์แล้วก็ skin ที่เราขาดก่อนนะครับจะได้รู้เป้าหมายว่าเราเนี่ยต้องเก็บอันไหนบ้างความสัมพันธ์ไม่รู้ว่ามีมาใหม่หรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้มาส่องเลย แต่น่าจะมีแหละ เนี่ยอันนี้เหมือนจะเป็นลิลลี่กับเพียวใช่ไหมเอ่ย ตอนนั้นน่าจะเปิดไม่ได้มีอันนี้นะครับ แต่เราจะได้แลกมาที่เหลือหลักๆก็ครบหมดแล้วดังนั้น ความสัมพันธ์มี2อันนี้อาจจะต้องแลกเอาแล้วครับอ่ะโอเค อย่าไปพูดมาก ให้มันมากความตู้เนี่ยจะเป็นตู้แบบขั้นเนอะถ้าเราเปิดได้ก่อนผมอาจจะเผาให้หมดเลย แล้วก็เอาไมเลส skin หรือว่าดาวเนี่ยไปแลกตัวเหล่านี้นะครับ นี่นะเห็นไหมมีอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับว่าในตู้เนี่ยเขามี skin legend ออกให้เราไหมอ๋อไม่มีนะครับ มีแค่ตัวเดียวโอ้แสดงว่าเราไม่มีโอกาสเปิดได้ legend อันเก่าๆเลยเหรอเศร้าอ่ะช่างมันไปเลยครับ โอ้ epic ระหว่างขั้นนิว <laughs> ใครเปิดได้แล้วคอมเมนต์มาบอกกันทีว่าหมดกี่หมื่นกี่แสนนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ผมเปิดไปแล้ว ID หนึ่งแต่ว่ายังเปิดไม่สุดก็เลยตั้งใจว่ามาทำคลิปกันดีกว่า เกลือเกิน เกลือเกิน เอางี้พิมพ์มาบอกกันว่าขั้นไหนได้ถึงขั้นไหนนะครับ นิวไม่นิวอะ <laughs> แล้วปีนี้ผมอยากไป 20,000 sub มากๆเลยทำมาตั้งนานแล้ว sub ไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับแล้วนานเราจะขอกันใครที่แบบดูยังไม่ติดตามยังไม่กดไลค์กด subscribe เราเนี่ยฝากหน่อยนะเว้ย ตั้งใจทำคลิปมาให้ดูกันบ่อยๆนะครับรบกวนหน่อยนะโอเคขึ้นไปขั้น2แล้วนะครับ โอ้โหวิแววไม่มีเลยว่ะ rate การออกจากค่อนข้าง drop เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย 0.53 ยังไม่ถึง 1% แต่ว่าพอเป็นลำดับขั้นเนี่ย rate มันจะออกง่ายมากขึ้นนะครับปรับ 1.3 เท่านะ 1.3 1.6 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ โอเค แม่งเริ่มเงียบแล้ว <laughs> โอ้ย ไม่มีการันตีนะครับ บอกก่อนไม่เหมือน skin Legendary อันเก่าๆ บางอันก็จะมี เรียกว่าอะไร การันตี มีให้แลกได้เลย แต่อันเนี้ยไม่มีนะครับ เป็นการไล่ตู้ไปทีละตู้เนี่ยทุกคนดู โอ้แม่งเกลือเกิน พระเจ้า เอ้ย epic มา พอได้ลุ้น มาเปิดออกพอได้แล้ว <laughs> ชูครีม ขึ้นไปขั้น3แล้วนะครับ โอ้ เกินปุยมุย เกินปุยมุย เนี่ยทุกคนดูนะครับ GM เขาไม่รักผมเลยอะ่ะ คือผมต้องด่าก่อนแม่งมันถึงจะออกเว้ย ตามนิสัยผมอะถ้าสุ่ม skin ต้องด่าก่อน ไม่งั้นไม่ออกจริงๆนะครับ วันนี้ถามว่ามีโอกาสได้ไหมผมว่ามีนะเปิดเยอะขนาดนี้แม้แต่ new ยังไม่ขึ้นเลยสักอันหนึ่งอะเกินไป เกินไป GM เอ้ย GM อย่ามาทำแบบนี้นะ ได้ลุ้น2อันดูทุกคนอันนี้ได้ลุ้น new ไม่ new ไอ้ชาว โอ้ ไม่ new ขึ้นไปขั้น5แล้วนะครับ ปรับ rate เพิ่มเป็น 1.9 เท่าผมยังเปิดไม่ได้เลยทุกคน โคตรเกลือเลยว่ะ 1.9 เท่านี่มันเอาไปคูณกับเปอร์เซ็นต์ในตู้หรือว่าบวกไปเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหอะ ไม่ออกเว้ย ข้อแนะนำในการสุ่ม skin นะครับ ถ้าใครอยากจะสุ่มจริงๆเนี่ย ผมแนะนำว่าดองทีเดียวแล้วสุ่มใน patch ใหม่จะคุ้มกว่านะ เพราะว่ายิ่งเราดองเยอะเท่าไหร่เนี่ยโอกาสออกต่างๆ มันจะขึ้น new ได้บ่อยมากกว่า แล้วเป็นการเก็บความสัมพันธ์ที่ได้แบบครั้งเดียวคุ้ม ยอมช้านิดหนึ่งแต่ว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าการเก็บมันไม่ได้สุ่มบ่อยอยู่แล้ว skin อะพูดตามตรงเลย โอ้ย เกินไป GM อัดคลิปมาหลายนาทีแล้วมันนิ่งกริบ Legend ยังไม่มานะครับ Epic ยังไม่ขึ้น new เลยอะ <laughs> จะมาอ้างว่าเรามีเยอะก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันไม่ได้ มันต้องมาสิ แล้วส่วนใหญ่ตัวที่ผมเปิดจะเอาอะผมจะเอาแค่ตัวที่มีค่าความสัมพันธ์นะครับ อันไหนไม่มีความสัมพันธ์เราไม่เปิดก็ได้ แต่ว่าตัวนี้อยากได้ส่วนตัวเพราะมันสวยไง เฮ้ย หมดไปเยอะนะแสนเท่าไหร่วะ150,000ป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน150,000หรือ120,000ไม่รู้นะครับ แต่ว่า เงียบเกินอ่ะ เอ้ย ได้ลุ้นอันนึง new เฮ้ย cutscene มา พูดไม่ออก <laughs> โอ้ cutscene มาไม่ new อ่ะ มาอันนึง new ไม่ new โว้ <laughs> วันนี้รู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วว่ะทุกคนผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ ตู้แม่งคูณขนาดนี้ยังไม่ออกอีกอะโอ้ยซาดัส ขึ้นไปขั้น7ครับ มีใครทุเรศกว่านี้ไหม ขั้น7แล้วนะครับ ยังไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าไปตกอยู่กับใคร เฮ้ย บ้าน่ะ โอ้โห ไอ้เคฟมึงไปเลยนะ พอเป็น candy แล้วแม่งไม่เจ๋งไม่เท่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ มึงไปไกลๆเลย แต่หลายคนบอกเกลือจริงครับตู้เนี้ยโอ้ยนิวมาหนึ่ง <laughs> หมดโคตรเยอะนิวเพิ่งจะมานะครับแต่ร้องไห้ ทุกคนดูเอานะว่าแม่งเกลือขนาดไหนเนี่ยถ้าใครไม่อยากได้ผมว่าไม่ต้องเปิดเลยตู้นี้มันทุเรศว่ะ โอ้โหตามหลักมันต้องมีนิวสัก2อัน อันนี้ทุเรศเกินนะครับกล้าพูดตามตรงเลยว่า เรทแย่มาก เนี่ยตามหลักมันต้องได้แล้ว เวลาตอนนี้เกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับผมอัดคลิปประมาณนี้แล้ว <laughs> เป็นเวลาที่แบบโอ้โห เวลาพินาศของผมเลยก็ว่าได้เปิดไม่ค่อยออกแต่ถ้าเปิดประมาณ 2:00 นะออกดีจัดแต่อัดคลิปไม่ไหวนะครับโคตรง่วงอ่ะ ดูกันว่าเราจะได้ไหมเอาให้หมดตัวไปเลย น่ะดูเอาครับ เฮ้ยใครสงสารกดซับให้ได้นะ <laughs> โอ้ epic ยังไม่ new อ่ะ epic ยังไม่ new นะครับ โอ้ย ขึ้นไปขั้นที่8แล้วนะครับ กัดฟันแล้วนะ ขั้นที่8นะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะหมดขั้นที่เท่าไหร่ cutscene มาแล้วอันนี้ตัวเก่าแน่นอนน่าจะได้หมดแล้วแหละไอ้ตู้เนี้ยรู้สึกว่ามัน น่าจะได้หมดแล้วนะแต่มันคือ cutscene ไม่รู้ว่า new หรือเปล่า เอ้ย new เหรออ๋อแต่ว่าน่าจะไม่มีในความสำคัญnew มาคู่ สะใจเว้ยต้องแบบนี้เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับขาดอีกประมาณ5ตัว 5-6 ตัวใช่ไหม6ตัวนะครับทุกคนเราก็จะได้ skin ครบที่เราจะเปิดได้แล้วก็ถ้ารวมตัวนี้ก็จะเป็น7ตัวที่เราพอได้ลุ้นนะครับส่วน legend อันเก่าเนี่ยไม่น่าจะมีกลับมาเนอะหรือไม่ก็ยังไม่มีให้แลกนะครับแต่มาหน่อยขอ new สักตัว2ตัว โอ้ทุกคน มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยอยู่ที่ว่าจะเป็นตัวไหนมันต้องตัวนี้สีตู้มันใช่ไหมโอ้โห กูหมดจนท้อแม่งไม่ออกเลยได้แล้วนะครับ หมดที่ขั้นนี้ใครเกลือกว่านี้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมได้แล้วเว้ยโอ้โห หมดเท่าไหร่ไม่รู้แต่น่าจะมีแบบเยอะนะเฉียดแสนเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจแต่จำไม่ได้ตอนต้นคลิปแต่น่าจะเฉียดแสนนะเราใส่ก่อนเลยนี่ของมันต้องมีขอขิงหน่อยดิ เนี่ยผมเป็นคนที่ลืมใส่ skin ตลอดแต่ว่าเซลิลลี่กับ เพียวใช่ไหมไม่มีเลยโกชิตมีอยู่เหมือนกันด้วยว่าใส่ไป ซาดัสเนี่ย โอ้โหเจ็บใจนะครับบอกตามตรง หมดไปเยอะมากอะสำหรับตู้นี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าใครยังเปิดไม่ได้ก็ขอให้เปิดได้ละกันสวัสดีครับ